ทุกคนคะ สภาพเอิญตอนนี้คือหอบมากนะคะ gate เปลี่ยนสามรอบ oh my god อะไรเนี่ย ทุกคนเกิดเหตุอลหม่านแล้วนะคะ flight เลื่อนจากบ่ายสามไปเป็นหนึ่งทุ่มนะคะ เกือบสองทุ่มเลย ตอนนี้ทุกคนแบบโวยวายนะเคาน์เตอร์กันหนักมาก
มาแล้วค่ะทุกคน ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทริปสิงคโปร์ให้ทุกคนฟังกันนะคะว่าที่ไป สาม วัน สอง คืนเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน คือจะบอกว่า เอาจริงๆทริปนี้ happy มากนะ เอิญค่อนข้างมีความสุขมาก เพราะว่ามันเป็นการวาง plan เที่ยวที่แบบ เออแบบมันได้เหมือนไปพักผ่อนจริงๆ เหมือนได้มันมันแบบมันได้ไปชาร์จพลังอะค่ะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นการวางแผนที่แบบเอาจริงๆทริปนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างไม่ได้control เรื่อง budget เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเอิญมองว่าภาพรวมค่อนข้างโอเคมากๆเลยก็โดยวันแรกใช่ไหมคะ ก็คือเราเดินทางจากสนามบินจริงๆเอิญจองตั๋วผ่านแอปเอ่อ trip dot com นะคะ ก็ราคาค่อนข้างโอเคนะ หมายถึงว่าได้ตั๋วมาในราคาที่ค่อนข้างถูกเลยสำหรับเอิญนะ หมายถึงว่า rate ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเอิญไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะคะ แต่แบบเอิญใช้ในการแบบจัดสรรเรื่องกระเป๋าน้ำหนักก็คือมันได้ สิบ กิโลเนาะแล้วก็เราไปแค่ สาม วันอะเราคงไม่ได้เอาอะไรไปเยอะแยะอะค่ะเอิญก็เลยเหมือนแบบถือกระเป๋าขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยชิลๆนะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็แค่ประมาณ เจ็ด กิโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขนส่งที่ใช้เดินทางตลอดทั้งทริปที่สิงคโปร์เนี่ยเอิญใช้เป็น Grab Taxi นะคะ แต่จริงๆอะถ้าใครที่แบบไปกันแบบไม่ได้เยอะมากอะถ้าอยากจะประหยัดก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบ transportation เขาปกติก็ได้นะคะ พวกรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะถูกกว่า แต่ด้วยความที่แบบว่าทริปนั้นอ่ะคือเอิญรู้สึกว่าเอิญสะดวกในเรื่องของการใช้ Grab มันแบบมันซื้อเวลาทุกคนเพราะว่าช่วงที่ไปอ่ะอย่างเช่นมันกระชั้นชิดก็คือว่า day one นะคะ หลังจากที่เรา landing ลงแล้วอะค่ะ นี่จะบอกว่าตอนนี้ทางตมเขาเปลี่ยน เปลี่ยนการเข้าใหม่หมดเลยก็คือใช้เป็นแบบ machine automatic อะค่ะ ไม่ว่าแบบก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ตมที่จะคอยมาสแตมป์บัตรไม่มีแล้วนะ ที่สิงคโปร์ไม่มีแล้ว ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเป็นแบบสแกนหน้าหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอ่ะมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบเขา random สุ่มจับตรวจอย่างเงี้ยมีเพราะว่าเอิญโดน <laughs> ก็คือวันนั้นแบบไปแล้วแบบไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่ากำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ เพราะเราก็เข้าใจว่าเออแบบไม่ได้ทำการบ้านไปไงแบบว่าเอ้ย gate น่าจะ gate เดียวกันสรุปเอิญอยู่ที่ terminal ตอนเอิญ landing ที่ terminal สามส่วนเพื่อนอยู่ terminal สี่ไอ้เราก็เข้าใจว่าอ่ะเพื่อนบอกว่ารอตรง arrival card ตอนตอนนี้เขาไม่ไม่มีกระดาษกรอกแล้วนะคะ ใช้เป็นแบบเอ่อ กรอกผ่าน iPad อะค่ะ ก็คือกรอก submit เป็นระบบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องกังวลนะ มีให้เลือกเป็นแบบภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูอยู่ด้วย แบบว่าเวลาเรากรอกเสร็จต้อง submit ยังไง แล้วเขาก็จะให้เรา ถ่ายรูป เอิญมีแอปถ่ายรูปมาอยู่เพราะเขาบอกให้ถ่ายรูปเพื่อที่จะได้โชว์ว่าเออเราเรากรอกแล้วนะคะ แต่ว่าจังหวะตอนที่กำลังจะเดินเข้าแบบ ตรงที่สแกนหน้าค่ะทุกคน เขาเดินแบบพุ่งตรงมาหาเอิญเลย แต่เอิญคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบบทำสีผมด้วยแล้วแต่งตัวลุคแบบ เหมือนแบบแฟชั่นจ๋าไปนิดนึงเขาคงตกใจนะเขาก็เดินมาแล้วแบบเราก็กำลังชุลมุนถามว่าแบบเอ้ยแกเพื่อนอยู่ไหนแล้วนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จังหวะนั้นก็บอกเพื่อนว่าเออแป๊บนึงนะขอคุยกับตมก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่ามากี่วันก็บอกว่าสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ไปเกาหลีมาอยู่กี่วันฉันก็แบบนึกแป๊บหนึ่งฉันจำไม่ได้ว่าฉันไปกี่วันฉันก็แบบประมาณห้าวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถามว่า แล้วเธออยู่ที่ไทยเธอทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบคุยกับเขาไปด้วยก็เลยอาสาถามเขาไปเลยว่าแบบเออแบบเพื่อนอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันมันแยก terminal หรออะไรเงี้ยก็เลยแบบถามเขาเขาก็เลยบอกว่าอ๋อคนละ terminal ถ้าเธอจะเจอกันก็ให้นั่งแบบเออรถไฟให้เพื่อนเธอนั่ง bus มาเจอที่ terminal สองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เออน่ะนั่ง SkyTrain ไปที่ terminal สองก็เลยกลายเป็นว่า ไปเจอกันตรงนั้นนะคะแล้วก็นั่งแท็กซี่เข้าเมืองไปเพื่อไปเช็คอินที่โรงแรม ก็หลังจากนั้นนะคะเราเราเราพอเราเก็บของเสร็จเราก็เลยออกมามูต่อเพราะว่าด้วยความที่วัดมันจะปิดห้าโมงซึ่งวัดที่เราไปเนี่ย มันชื่อวัดซวงหลินนะคะก็เป็นวัดที่ค่อนข้างดังนะทุกคนก็คือแบบนักธุรกิจชาวสิงคโปร์อ่ะเขาไปมูกันเต็มเลยวันที่เอิญไปอ่ะนะมันจะมีร้านที่แบบขายเครื่องรางด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ยเราก็จะเหมือนมีเดินวนตามจุดที่เขาจะมีตัวเลขอยู่นะคะแล้วก็เอ่อวัดเขาจะค่อนข้างดังเรื่องโชคลาภเงินทองหรือแบบพวกการงานอย่างเงี้ยค่ะความรักก็ได้ด้วยนะคะแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีร้านขายเครื่องรางที่ว่าเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอาเป็นเครื่องรางแบบไหนแต่สำหรับเอิญเอิญเอิญเอาแบบครบวงจรเลยค่ะก็คือครบทั้งเครื่องรางทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ พอหลังจากนั้นใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปทานข้าวต่อก็คือเพื่อนอยากทานติ่มซำวันนั้นเราก็เลยไปร้านติ่มซำซึ่ง อ่าร้านติ่มซำร้านนั้นนะคะเป็นร้านชื่อดังที่แบบ เหมือนเปิดมายาวนานแต่ว่าตอนที่ถามคนที่เป็น Grab Taxi เขาบอกว่าเอาจริงเขาก็ไม่กล้าที่จะ recommend หรอกว่าร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะเอาจริงนะสำหรับเอิญเอิญก็มองว่าก็จริงอย่างที่เขาพูดเพราะว่า taste รสชาติการกินการชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นร้านที่เอิญไปวันวันนั้นอะสำหรับเอิญเอิญมองว่ามันอร่อยนะรสชาติค่อนข้างดีแต่บางทีอะเอิญดูในรีวิวอะของคนไทยด้วยกันรีวิวเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ถูกปากแต่สำหรับเอิญเอิญมองว่ามันเป็นรสชาติที่ค่อนข้างถูกปากคนไทยเพราะว่า อร่อยแล้วก็มีความแบบ เผ็ดปลายๆที่แบบเป็นน้ำมันพริกเผาที่กินแล้วจัดจ้านอะแล้วก็ไก่เวลาทอดออกมาอย่างเงี้ยมันเป็น taste แบบรสชาติคนไทยที่เอิญรู้สึกว่ากินแล้วอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งทีเนี้ยหลังจากที่แบบว่าทานอาหารเสร็จใช่ไหมคะมื้อนั้นก็คือแบบสั่งกันแบบหิวมากเหมือนอย่างกับพายุเลยค่ะทุกคนก็หลังจากนั้นเราก็มีแบบว่ากลับโรงแรมอาบน้ำนะคะแล้วก็ทีเนี้ยแบบด้วยความที่ plan วันแรกอะเอออยากจะไปแบบเหมือนไปเช็คอินที่สิงคโปร์อะคือเราอยากเห็นวิวไม่ว่าจะเป็นแบบพวก Marina Bay อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแบบชิงช้า Merlion อะไรเงี้ยแต่มันเป็น night time คือรู้สึกว่าแบบเออ night time มันดีมัน feel แบบ vibe มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปที่เลเวลสามสิบสามนะคะซึ่งแนะนำนะถ้าใครไปหรือยังไม่เคยไปแนะนำให้ลองไปเพราะวิวสวยมากถ่ายรูปออกมาสวยมากมีที่นั่ง indoor outdoor แล้วก็ร้านนั้นเขาจริงๆเครื่องเขามีเครื่องดื่มเยอะแต่เขาจะดังเรื่องเบียร์สดแบบพวกเบียร์ craft อะไรอย่างเงี้ยดีมากนะคะแนะนำให้ลองไปดูนะคะพอวันที่สองทุกคนก็คือแบบจริงๆวันที่ไปอ่ะฝนตกทุกวันนะคะแต่ว่าวันที่สองอ่ะก็คือแบบเอิญซื้อตั๋วจาก Universal อ่ะผ่าน ทริป ดอท คอม เหมือนกันก็ราคาโอเคนะคะก็คือได้ส่วนลดมาด้วยนะคะก็วันนั้นไปอ่ะคือเราเป็นสายแบบชอบ Universal อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Minion Shrek อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบฉันเป็นคนชอบกรีดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วไงเราก็แบบไปตามรอยแบบว่าเออไม่ว่าจะเป็นพวก Transformer เนาะแต่ว่าเออเป็นคนไม่ชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวนะคะก็คือจะเน้นไปแบบแค่ฉันได้เจอมินเนี่ยนฉันก็มีความสุขก็คือแบบหลังจากเดินเข้าไปนะสิ่งแรกที่เอิญต้องไปก็คือหาก่อนเลยที่คาดผมมินเนี่ยนฉันต้องมีฉันอยากได้มากนะคะแล้วก็มีแบบถ่ายเซลฟี่รูปนะคะเดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่ารูปเป็นประมาณไหนคือแบบ happy มากแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบว่าไปดินแดน Far Far Away นะคะไปตามหา Shrek แต่ว่าไม่เจอ Shrek แต่ฉันก็แบบไปสอยเอาแว่นตา Shrek มานะคะเพราะแบบชอบมากเป็นคนที่ดูเรื่อง Shrek อะทุกภาคแล้วดูไม่ต่ำกว่า สี่ห้ารอบเพราะแบบดูกี่รอบมันก็ยังสนุกอะนึกออกปะแต่ก็ไม่เจอฟิโอนาเหมือนกันนะคะแต่ได้แว่นตามาก็ happy แล้วก็ตอนขากลับเดินออกมาทุกคนเรามาเจอแบบแก๊งมินเนี่ยนเขากำลังเต้นอยู่แบบน่ารักมากอะแบบน้องแบบจริงๆอยากถ่ายรูปด้วยนะคะแต่ว่าคิวยาวมากก็เลยแบบเสียใจนิดนึงแต่ได้ดูก็ happy แล้วค่ะแล้วก็มีแบบเดินออกมาอีกสักพักนึงอะก็คือแบบบังเอิญมากทุกคนก็คือเหนือความโชคร้ายอ่ะยังมีความโชคดีอยู่นะคะทุกคนก็คือเอิญอ่ะบังเอิญไปเจอมิสเตอร์กูนะคะกับภรรยาของเขานะคะลูซี่แล้วแบบมันน่ารักมากคือเราก็ไปต่อคิวแป๊บเดียวคิวไม่ยาวนะคะแล้วเราก็ได้คลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะคะคือมันโคตรน่ารักกันเราแบบเขินมากทุกคนอ่ะทีเนี้ยหลังจากที่แบบเอิญอ่ะก็ไปเอ่อเราจะออกจาก Universal เสร็จใช่ไหมคะก็คือจริงๆอ่ะเราบังเอิญแบบ เดินผ่านร้าน street food แถวโรงแรมทุกคนแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยอันนี้มันเหมือนร้านคล้ายๆร้านข้าวต้มกุยที่ประเทศไทยอะค่ะ ก็เลยพากันแบบ ไปลองกินดูก็คือแบบบรรยากาศในร้านจะเป็นแบบอาหารเป็นแบบถาดๆให้เราเลือกอะเยอะมากเลยทุกคน ซึ่งจะบอกว่า พอลองเอามากินแล้วอะกินกับโจ๊กอะค่ะข้าวต้มอะคือจะบอกว่ามันอร่อยมากแล้วรสชาติเขาจะทำเป็นเหมือน taste คนไทยก็คือมีความเค็มๆแต่ว่าทุกอย่างไม่ได้เค็มหมดนะคะ แต่พอกินรวมกันแล้วคือแบบเฮ้ยทำถึงอะรสชาติคนไทยเลยชอบมากแบบกินแบบสั่งกันเหมือนพายุมากหลายอย่างมากนะคะ แล้วก็ ต่อมาค่ะก็มีไปนั่งอ่าชิลที่บาร์นะคะ ก็เป็นบาร์แต่ว่าต้องขอเล่าย้อนนิดนึงว่า บาร์วันแรกที่ไปหลังจากเลเวลสามสิบสามค่ะ จริงๆมันจะมีอีกบาร์หนึ่งที่เอิญไปนั่งต่อก็คือ ชื่อบาร์บาร์เนี่ยบาร์อันนี้จะ unique มากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้ คือบาร์เขาแบบ ไม่มีเมนูนะคะ ทุกคนเข้าไปอ่ะแต่ว่า rate ราคาก็คล้ายๆไทยเนี่ยแหละทุกคนแต่ว่า มันจะเป็นบาร์ที่แบบเราต้องบอกความรู้สึกรสชาติที่เราอยากกินอย่างเช่นวันนี้เรา feel อกหัก หรือเรามีความสุข เราอยากกินรสเปรี้ยวรสเค็มอะไรเงี้ยเรา request ได้แล้วเขาก็จะมีเหมือนคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรบาร์เทนเดอร์ที่แบบ เป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะแล้วร้านเขาอ่ะเขาจะเสิร์ฟผ้าเช็ดมือที่ร้อนตลอดเวลาให้ด้วยนะคะ คอยทำความสะอาดมือ ไม่ว่าเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยเขาจะวางแบบผ้าใหม่ให้เราเช็ดมือตลอด แล้วก็ ตอนเขาทำอ่ะคือโคตร unique เลยอ่ะทุกคนแล้วรสชาติแบบมันตรงตาม request แบบ จาก inner ที่เราต้องการจริงๆ คือแบบเจ๋งมากบาร์เนี่ยแนะนำให้ลองนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะบาร์คืนที่สองที่เราไปเนี่ย ก็คือจะเป็นบาร์ชื่อว่า The Origin อยู่ในโรงแรม Shangri-La นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากเป็นบาร์ค็อกเทลที่แบบ เขาจะมีเมนูเป็นหนังสือเปิดเล่มๆมั้งค่ะทุกคน แล้วก็แบบ มันเป็นอะไรที่แบบเขารังสรรค์ออกมาดีมาก แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือแบบอาหารที่ขายอ่ะเป็น feel แบบฟิวชั่นอ่ะ แล้วราคาไม่ได้แพงทุกคน คือปกติอะ main course ที่กินคล้ายๆ feel โอมากาเสะอันเนี้ย มันต้องแบบ feel แบบแพงมากอ่ะ หลักแบบต้องมีขั้นต่ำ แบบ อย่างน้อยหลักพันอ่ะทุกคน แต่พอกินเข้าไปแล้วคือแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยรสชาติอร่อยมากนะคะ ก็ บรรยากาศโดยรวมคือ happy มากนะคะ แล้วก็ เอ่อวันกลับวันสุดท้ายก็มีแบบว่า แอบไปโผล่ Pop Mart นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมานะคะ จริงๆมี Pop Mart ที่สนามบินด้วยแต่ว่ามันมันไม่ได้เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> แต่ทีนี้สิ่งที่มันพลิกสำหรับเอิญในวันที่อยู่สนามบินนะคะ คือ เอิญก็ไปล่วงหน้าไปเดินเล่นในห้างก็มีอ่ะถ่ายรูปตรงน้ำพุเอ่อน้ำตกที่มันไหลลงมาเนาะตรงนั้นด้วยนะคะ ไปแอบเซลฟี่นิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้า gate ไปเช็คอิน ก็ตอน gate ที่เราเข้าไปทางเดินจริงๆ มันมีของเชฟช้อปปิ้งแบบพวกแบบ counter brand อยู่แล้ว ตอนนั้นเอิญไปคือ Terminal หนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องสแกนก็คือไม่มีพนักงานตมอะไรเรียบร้อยนะคะก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ตมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบสแกนแบบ automatic อะค่ะทุกคน แต่ peak คือทุกคน วันนั้น flight delay หนักมาก เออน่ะจริงๆ เครื่องต้องออกตั้งแต่บ่ายสามสิบที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราไปนั่งรอเขาประกาศเปลี่ยน gate รอบแรกอะอยู่ที่ gate จาก สามสิบเจ็ด ไป สี่สิบสี่ เราก็เดินอ่ะขอโทษดี สี่สิบเจ็ด แล้วเราก็เดินไป เราก็เดินชิวๆชิวๆไปสักพัก นั่งแป๊บๆนึงจะถึงเวลาแบบเหมือนเขาต้องเรียกขึ้นเครื่องอะค่ะ เอ๊ะ บ่ายสองครึ่งทำไมยังไม่มีใครเรียกฉันก็เลยเดินไปดู โห สภาพเปลี่ยน gate ไป number สี่สิบสี่ แล้วแบบมันวิ่งแบบวิ่งสู้ชีวิตอะเพราะเราคิดว่าเฮ้ยตายแล้วฉันจะตกเครื่องไหมเนี่ย แล้วก็วิ่งจุ๊บๆๆไปแล้วก็ทุกคนลองไปดูคลิปนะคะที่เอิญแบบหลังจากที่ไปเจอสภาพตอน gate ตอนนั้นคือสภาพยมมาก
ทุกคนดีนะที่เอิญยังไม่หลับ เขาเปลี่ยน gate ค่ะ <laughs> ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเพลงเสียงดัง ก็เลยได้ยินประกาศว่าเขาขอ change gate นะคะ ไปอีก gate หนึ่งก็เดินไกลนิดนึงค่ะ แต่ก็กำลังเดินไปก็ถือว่าโอเคอยู่ ทุกคนคะสภาพเอิญตอนนี้คือหอบมากนะคะ gate เปลี่ยนสามรอบ oh my god อะไรเนี่ยวิ่งตาแหกมาดีนะ ไม่ได้ยินประกาศแล้วรู้สึกเอะใจเลยเดินไปดูสรุปเปลี่ยน gate อีกแล้ว จากตอนแรก สามสิบเจ็ด ไป สี่สิบเจ็ด แล้วนี่ก็เปลี่ยนมาเป็น สี่สิบสี่ ดีนะ วิ่งมาทัน gate gate ยังไม่เปิด <laughs> ฉันจะบ้าตายถ้าเปลี่ยนอีกรอบนี่คือฉันตกเครื่องนะจ๊ะ
อ่ะ หลังจากทุกคนได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือหลังจากนั้นก็เกิดอาการแบบทุกคน panic ละ กลัว flight มันเปลี่ยนอีกนู่นนั่นนี่อีกเปลี่ยน gate อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน อ่ะทีนี้ก็โอเค มั่นใจแล้วว่าเขาเรียกให้เข้าเครื่องสแกนเนาะก็จนรอจนไปถึงแบบอ่ะ flight มันก็เหมือนแบบ delay ไปแบบจากบ่ายสามสิบนาทีเป็นเลื่อนเป็นสี่โมงครึ่งนะคะ ก็ทีนี้จังหวะตอนที่พยายามเรียกขึ้นเครื่องค่ะทุกคน เขาก็แบบเอิญกำลังยื่น boarding pass ไปอย่างเงี้ยจู่ๆพนักงานก็วิ่งมาแล้วบอกว่า stop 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 แล้วฉันก็แบบอะไรอีกแล้วอะ <laughs> ระทึกอีกแล้ว แล้วเขาบอกว่าแบบอย่าเพิ่งให้ผู้โดยสารขึ้นไปข้างบนก็คือหยุดก่อนหยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็หายไป เอิญก็แบบฮะคืออะไรอะอ่ะแล้วเขาก็วิ่งกลับมาใหม่เลย แล้วเขาเจ้าที่ก็ประกาศว่าขอโทษนะครับทุกคนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าทุกคนกลับไปนั่งประจำที่ก่อนอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็รออีกสิบนาที แล้วเขาก็ประกาศอีกรอบนึงว่าเออเนื่องจากเครื่องบินมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคก็คือแบบขออนุญาตเลื่อน flight บินจากสี่โมงสิบนะสี่โมงครึ่งเป็นเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบห้าใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดหนึ่งทุ่มห้าสิบห้าฉันก็แบบฮะคืออะไร what <laughs> ทุกคนลองไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะว่าชุลมุนมากแบบทุกคนไม่มีใครยอมค่ะแบบวุ่นวายมาก
ทุกคนคะ ตอนนี้งานเข้าละ flight delay เกือบสองชั่วโมง จริงๆ เครื่องมาแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าด้านในเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เพราะว่ากัปตันบอกให้หยุด ไม่ให้ผู้โดยสารเข้าไปบนเครื่อง คือจริงๆ ฉันนะยืนจ่อตรงหน้าที่จะเข้าเดินเข้าแล้วนะ แต่เขามาเบรกก่อนว่า ไม่ให้เข้าไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรบนเครื่องบินนะคะ เขาก็เลยแบบ หยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวกัปตันสั่งนะคะ เดี๋ยวไงมาดูกันว่าจะได้บินกี่โมง คนเกิดเหตุอลหม่านแล้วนะคะ flight เลื่อนจากบ่ายสามไปเป็นหนึ่งทุ่มนะคะ เกือบสองทุ่มเลย ตอนนี้ทุกคนแบบโวยวายนะเคาน์เตอร์กันหนักมาก ไม่รู้ว่าทำไมกัปตันให้เลื่อนนะคะ เขาไม่ได้บอกเหตุผลแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงๆเกิดจากอะไร เดี๋ยวต้องย้าย gate รอบที่สี่นะคะทุกคน วุ่นวายมาก
หลังจากนั้นใช่ไหมคะทุกคน เอิญก็เลยแบบ อ่ะไม่เป็นไร แต่เขาก็มีแบบให้แบบเป็นเอ่อ voucher ก็คือสามารถยื่นเป็น boarding pass อะค่ะ กับแบบ food court ได้ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนเราสามารถกินอาหารฟรีได้สิบเหรียญสิบ สิบดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ ก็ ประเด็นคือตอนแรกก็เดินตามเขาไปนะ สรุป กลายเป็นว่า โอ้โห ทุกคนทั้งลำนั้นไปต่อคิวกันหมดเลย เอิญก็เลย อ่ะไม่เป็นไร ฉันยอมแพ้ ฉันก็เลยเดินไปซื้อพวกเบอร์เกอร์มานั่งกิน แต่ฉันก็มีความเกิดความระแวงขึ้นแล้วไง ฉันก็เลยไปนั่ง เฝ้าหน้าจอที่ gate terminal ซี ยี่สิบ แต่ประเด็นทุกคน ซี ยี่สิบ จากเอ่อ ดี สี่สิบสี่ ที่เอิญอยู่อะเดินอีก สิบเจ็ด นาที สรุปวันนั้นคือเดินแล้วเดินอีกเดินสับไปสับมา <laughs> คือแบบ แล้วก็ไปนั่งรอนั่งเฝ้าจอค่ะทุกคน แล้วทีนี้บรรยากาศโดยรวมคือทุกคนที่เจอสถานการณ์เดียวกันอะ มานั่งเฝ้าจอกันหมดค่ะ เพราะว่าระแวงว่ากลัวจะไม่ได้กลับไทย แต่ว่าทีเนี้ยก็แนะนำนะคะว่าเคสเนี้ยก็คือถ้าใครซื้อประกันเดินทางไว้ก็ดีนะคะ เผื่อเผื่อมันฉุกเฉินแล้วมันเคลมได้ แต่ว่า ของเอิญอะที่เอิญซื้อมาเหมือนมันต้องครบหกชั่วโมง แต่ประเด็นอะเกือบจะครบหกชั่วโมงแล้วนะทุกคน กลายเป็นว่า flight เที่ยวบินที่บินอะโอ้โหเขาโคตรโชคดีอะมันมีลมอะเหมือนพัดจากตรงหางอะลมส่งอะกลายเป็นว่าจากหนึ่งทุ่มห้าสิบห้าที่เอิญออกจากสิงคโปร์อะเอิญต้องถึงไทยสามทุ่มสี่สิบใช่ปะพอลมมันส่งอ่ะทุกคนเอิญถึงไทยก่อนเร็วเร็วเร็วกว่ากำหนดการอ่ะประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> คือแบบเอิญก็แบบอืม อดเลยเคลมไม่ได้แล้วแหละเศร้ามาก ก็นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศที่เอิญ landing ถึงไทย แล้วก็จากสนามบินนะคะ แล้วก็ภาพรวม overall แล้วกันนะคะ ว่าทริปนี้หรรษาแต่ภาพโดยรวมนะคะ ถือว่าสนุกมากแล้วก็happy มีความสุขมากค่ะทุกคน
ทุกคนถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม จริงๆมันลง land ประมาณสามทุ่ม แต่ว่ากว่าจะเดินออกจากงวงช้างก็ประมาณสามทุ่มยี่สิบค่ะ